สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะสำหรับชาวราศีมังกรจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมไปถึงวันที่ 21 มกราคมนะคะ ดูกันว่าปีใหม่แล้วนะเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับชาวราศีมังกรนะ เปิดมาใบแรกด้วยไพ่ไนท์นะคะไพ่ไนท์เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกให้เราโฟกัส นะคะ ระมัดระวังด้วย นะคะเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของการ ดูในเรื่องของการละเอียด การคิดการพิจารณาการทบทวนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตเราแปลว่าอะไรแปลว่าในชีวิตเราเนี่ยอาจจะมีหลายสิ่งอาจจะมีเรื่องสำคัญบางอย่างที่เราจะต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ นะคะในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะ Strength Money ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภายในจิตใจ หรืออาจจะหมายถึงอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเราด้วยก็ได้นะคะคืออาจจะไปถึงมันอาจจะเป็นช่วงนึงที่เราอาจจะมีสภาวะ ที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของ ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ไพ่สองไม้เท้าเข้ามาอีกเป็นเรื่อง มันอาจจะหมายถึงเรื่องที่เราจะต้องแสดงว่าเราอาจจะมีแผนอะไรบางอย่างนะคะหรือมีเรื่องสำคัญอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องตัดสินใจที่เราคิดว่าเราจะต้องทำเพราะฉะนั้นในเปิดปีใหม่เนี่ยสำหรับบางท่านก็อาจหมายถึงว่า อาจจะต้องมีแผนการอะไรบางอย่างที่อยากจะทำหรือเปล่านะคะหรือตั้งเป้าหมายนะคะอะไรบางอย่างหรือเปล่า มีเป้าหมายที่เราอยากจะทำนะคะอาจจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอะไรก็ได้เนาะเรื่องของปีใหม่ช่วงปีใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายถึงแผนการในระยะยาวก็ได้อาจจะหมายถึงแผนการในอนาคตก็ได้นะคะสำหรับบางท่านเนาะโดยเฉพาะเรื่องเนี่ย เรื่องที่ผ่านมามี6ดาบ6ไม้เท้าก็คือไม่ใช่6ดาบ6ถ้วย6ไม้เท้าเนี่ยแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะต้องทบทวนอะไรบางอย่างนะคะเพราะนั่นคือเหมือนกับว่าถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดว่าในช่วงนี้ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่เป็นที่รู้จักเนี่ยคุณอยากได้6ไม้เท้า คืออยากจะมีอนาคตที่สดใสนะประสบความสำเร็จในชีวิต มีชื่อเสียงมีที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนให้การยอมรับอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะต้องแบบ ทบทวนหรือต้องแบบ เขาเรียกต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจต้องมีความขยันให้มากกว่าเดิมนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้น ถึงจะมีโอกาสที่จะได้แน่นอนว่าเรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องมีแหละเรื่องของ เขาเรียกความขัดแย้งอะไรคนอื่นมันก็มีโอกาสที่จะมีนะคะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะเพราะว่าเวลาที่เราอยากจะก้าวขึ้นมาอยู่เหนือคนอื่นก้าวนำหน้าคนอื่นเนี่ยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็ต้องมีคนอื่นที่ก็อยากจะต้องทำไม่ต่างอะไรกับเราเพราะฉะนั้นคือเรื่องการแข่งขันก็จะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาคุณได้ไพ่ The Wheel ไปด้วยแปลว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะ นะคะเหมาะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะถ้าใครมีแผนการหรือคิดที่อยากจะทำอะไรเนี่ยให้รีบลงมือทำนะคะคุณจะได้รับโอกาสเป็นโอกาสที่สำคัญนะคะที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังขี้เกียจ <laughs> นะยังขี้เกียจอยู่ยังรู้สึกเหมือนแบบผัดวันประกันพรุ่งอะไรพวกเนี้ยต้องรีบกลับตัวนะต้องรีบกลับตัวต้องรีบลงมาทำคุณได้ไพ่แมจิกเข้ามาอีกเพราะนั่นคือยิ่งทำยิ่งได้ นะคะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะคือยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะได้ไพ่เก้าดาบมาก็จริงนะคือแน่นอนว่ามันก็จะมีความวิตกกังวลความกลัวอะไรอยู่ภายในใจรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คิดมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามความคิดของเราก็ได้คุณได้ไพ่ดาบขึ้นมาที่ไม่ค่อยดีถึง3ใบเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือว่าแน่นอนว่าเวลาที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงให้มันสำเร็จเนี่ยเราเองก็ต้องระมัดระวัง คำพูดคำจา ด้วยนะคะคือไพ่ดาบเรื่องของความคิดเรื่องของคำพูด แปลว่าอะไรแปลว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการชิงดีชิงเด่นเนี่ยนะคะคือบางทีเนี่ยการกระทำและคำพูดมันก็จะส่งผล แน่นอนนะคะคือมันมีทั้งดีและไม่ดีไงนึกออกไหมมันมีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออะไรก็ตามที่บางคนเนี่ยเขาเรียกอะไรมีความทะเยอทะยานสูงมากนะคะบางทีแบบ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าไอ้คำพูดหรือการทำเราจะไปทำร้ายจิตใจหรือทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น อะไรประมาณบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดถึงอ่ะใช่ไหมคะเพราะเรามองแค่เป้าหมายและความสำเร็จใช่ไหมคะบางทีเราก็ลืมคิดสิ่งเหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวย้อนที่จะกลับมาทำร้ายเราเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคือก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแบบไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกวิธีการนะคะเลือกจังหวะเลือกคำพูดเนี่ยให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองนะคะแน่นอนว่ามันความขัดแย้งมันมีอยู่แล้วนะมันมีทั้งคนที่เกลียดเราและคนที่รักเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำยิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะคะเป็นที่จับตามองมากเท่าไหร่มันก็จะต้องมีคนที่อิจฉาริษยามีคนที่เกลียดชังเรามีคนที่ชุบซิบนินทาเราอยู่ตลอดเวลานะคะและไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าตรงนี้มันจะกลายมาเป็นตัวที่คอยบั่นทอนความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นการที่คุณได้ไพ่เก้าดาบเนี่ยในอนาคตมันก็ทำให้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่า เหมือนกับคุณก็จะเผื่อใจเอาไว้ด้วยอ่ะบางทีอ่ะเผื่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าคนนั้นทำไปแล้วเขาเกลียดขี้หน้าเราทำแล้วอะไรเงี้ยมันก็เกิดความลังเลขึ้นไง <laughs> นึกออกไหมพอมันเกิดความลังเลแล้วคุณก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะทำดีหรือเปล่านะคะเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นตัวที่บอกว่ามันก็จำเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือความจำเป็นณตอนนั้นนะเราก็ควรจะเลือกทำในสิ่งที่มันดีที่สุด ไอ้ที่มันขัดแข้งขัดขาเกินหน้าเกินตาคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติมาก เป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆนะคะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะแน่นอนว่าอาจจะมีใครที่แบบ อาจจะทำให้คนบางคนเขาอาจจะเปลี่ยนทัศนคติต่อตัวเราก็เป็นไปได้นะคะอย่างที่เขาบอกไงพอเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มดังเริ่มลืมตัวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็ต้องมีคนแบบปรามาสอยู่ตลอดเวลาแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเป้าหมายในชีวิตคุณคืออะไร นะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเป้าหมายชีวิตคือความสำเร็จเราอยากประสบความสำเร็จแล้วชีวิตเราคือตัวเราจำไหมคะชีวิตคุณคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองแต่ทุกการกระทำมันย่อมมีผลตามมาเสมอเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักเอาอะคุณก็ต้องมาเวทเอาว่าเอ้ย มันคุ้มหรือไม่คุ้มไงเข้าใจไหมเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยชีวิตคุณก็อยู่แค่นี้นะมันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่ต้องไปแคร์บางทีก็คือเวลาจะทำอะไรต้องไปหันไปมองคนรอบข้างก่อนเวลาจะ คือ มันก็ไม่ใช่ตัวเราไงนึกออกไหมคะเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวเราต้องการอะไร นะชีวิตเราก็คือชีวิตเราชีวิตคนอื่นคือคนอื่นเราไม่ควรใช้ชีวิตตามคำพูดของคนอื่น นะคะ <laughs> จำเอาไว้นะไม่มีใครอยากเห็นเราดีเกินจำเอาไว้ <laughs> จำไว้นะคะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะไม่มีใครเขาอยากเห็นเราดีหรอก เพราะนั้นคือถ้าเรามัวแต่ไปแคร์ความรู้สึกคนอื่นคำพูดคนอื่นมากๆมันก็จะไม่ไปไหนชีวิตก็ไม่ได้อะไร มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยชีวิตของคุณก็คือคุณอยู่ในช่วงที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะอยู่ในช่วงคุณต้องลงมือทำอยู่ในช่วงที่คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะคะมันเหมือนจังหวะโอกาสชีวิตเวลาที่คุณมาเวลาที่คุณได้โอกาสเนี่ยนะคะเวลาที่รู้สึกเอ๊ะรู้สึกเอ๊ะในใจเนี่ยรู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจรู้สึกว่าต้องทำต้องทำนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำ นะคะเพราะโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณต้องกล้าที่จะทำนะคะกล้าที่จะเสี่ยงแล้วคุณจะโชคดีนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรนะคะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องลงมือทำนะแล้วอย่าไปสนใจหรือใส่ใจกับผู้คนของคนอื่นให้มากนักตราบใดที่เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำร้ายคนอื่นนะ ถ้าเราไม่ได้ทำร้ายคนอื่นเนี่ย ทำร้ายเนี่ยหมายถึงทำร้ายความรู้สึก นะคะคือถ้าเราทำเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองนะคะโดยอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรต้องกังวลนะเพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีที่เราจำเอาไว้นะคะ เรื่องของความโชคดีเรื่องของโอกาสมันจะเข้ามาหาตัวเรานะคะสิ่งที่สำคัญคือขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วขยันหมั่นเพียรสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าชีวิตแม่งยังลำบากอยู่เลยอะแสดงว่าคุณยังขี้เกียจอยู่นะคะไพ่ใบนี้มันมีทั้งดีและข้อเสียนะข้อดีก็คือแบบบางทีคือข้อดีก็คือคุณต้องพยายามไงมันเป็นเรื่องของความพยายามข้อเสียคือมันนานนะคะไพ่ตัวเนี้ยมันเป็นบอกใช้เวลาระยะเวลามากกว่าจะประสบความสำเร็จสำหรับบางคนนะต้องบอกไปก่อนนะสำหรับบางคนที่นานมากบางคนบอกโอ้ยทำอะไรไม่เห็นจะรุ่งเลย <laughs> ไปทางนี้ก็ไม่รู้ทางนั้นก็ไม่รู้คือสิ่งที่สำคัญของไพ่นี้คือต้องขยันอย่างเดียวเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย ขยันอดทนถึงจะเกิดเนี่ยคุณถึงจะได้โอกาสถ้าทำรุ่มๆดอนๆทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะมันก็จะยิ่งยืดเยื้อยาวนานไปอีกอะ นึกออกไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับท่านคือยังไม่ประสบคุณต้องขยันแล้วก็ต้องตั้งใจ ให้มากกว่าเดิม นะคะให้มากกว่าต้องมีเขาเรียกต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งไปในตัวนะเนี่ย ต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งด้วยต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้ นะคะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำในนานเนี่ยคือ งานมีอันไหนก็ทำอ่ะมีอะไรให้ทำก็คือทำ ก็จะตั้งใจทำตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะบางคนบอกโอ้โหคือบางทีไอ้คำว่าตั้งใจของแต่ละคนแม่งก็ไม่เท่ากันอีกนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่ต้องบอกไว้ที่สุดคือชีวิตคุณเน่ยเป็นตัวบอกเลยอะ ง่ายๆนะคะถ้าคุณยังไม่สำเร็จถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมเนี่ยนั่นแปลว่าอะไรเพราะว่าคุณยังทำดีไม่พอ นะคะคนอื่นเขาดีกว่าเราไง แค่นั้นเอง ยอมรับความจริงนะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะคืออย่าเข้าข้างตัวเองนะอย่ามโนอย่าจินตนาการนะไม่ใช่นะคะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่ประสบความเรายังทำไม่พอหรือคุณไปไม่ถูกทาง คุณทำไม่ถูกสิ่ง นะคะ นั่นแหละมันก็จะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่บอกต้องเปลี่ยนนั่นแปลว่าถ้าคือทำมาย่ำเขาอะไรย่ำมาเป็น10 ปี20 ปีอีนี่ยังไม่ work อ่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่มีตังค์เก็บไม่มีแสดงว่ามันต้องมีจุดรั่วอะไรบางอย่างซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่เราต้องคิดพินิจพิจารณาเอาเองนะ ว่าจุดรั่วของเราอะจุดที่บกพร่องของเราคือจุดไหน คุณต้องคิดเองนะไม่ให้คนอื่นมาบอกคุณไม่ใช่หรอกเพราะว่าอะไรคนอื่นพูดเราไม่ฟังหรอกนะ <laughs> คิดว่าเราทำก็ถูกเรื่องนู้นเนี่ยคือข้อแก้ตัวมันตามมาเยอะเพราะฉะนั้นคือคุณต้องเปลี่ยนตัวเองเนี่ย มันอยู่ที่ตัวคุณนะฮะ The Wheel เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราไงเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณเปลี่ยนชีวิตคุณจะดีขึ้นถ้าคุณไม่เปลี่ยนชีวิตคุณก็เหมือนเดิมคุณทำยังไงแม่คุณก็ได้อย่างนั้น นะคะคือไพ่นี้มันไม่ได้ดีจริงๆนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีไงแต่ถ้าเกิดว่าใดๆก็ตามนะ มันจะดีหรือไม่ดีท้ายที่สุดมันอยู่ที่ตัวเราเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของกรรมไงเนี่ย โชคดีและก็กรรมเวรที่เราทำมาด้วยนะเนี่ยตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงจะดีหรือไม่อยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันยังไม่ดีก็ต้องเปลี่ยน ก็จะลักษณะนั้นแต่ท้ายที่สุดคือมันอยู่ที่ตัวคุณมันติดตัวเราเนี่ยประเด็นไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตคุณยังไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอยู่ที่ตัวคุณคุณพยายามหรือไม่พยายามคุณก็อยู่ที่ตัวคุณอีกดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและยิ่งมาอยู่ตรงนี้มันก็ยิ่งไม่ค่อยมันก็อย่างที่บอกไงคะว่าเราเป็นคนที่ชี้ชะตาชีวิตของตัวเราเอง นะคะ นั่นแหละ <laughs> ก็จะไม่แต่ว่าข้อดีของไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดคือการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ตัวเราคือเราเป็นคนคุมชะตาชีวิตตัวเองในลักษณะนั้นนะถ้ามีโอกาสก็รีบคว้าให้รีบทำนะคะถ้ายังลังเลใจยังไม่ทำสักอย่างอะไรนู่นนี่นั่นยังขี้เกียจก็คือเก่าก็เหมือนเดิม นะมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ อะไรที่ยังคงวนเวียนอยู่เหมือนเดิมมันก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยอะไรที่วิตกจริตความกังวลใจความล้มเหลวนู่นนี่นั่นเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ย ข้อเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันจะเป็นในลักษณะว่าความขัดแย้งการโต้เถียงการทำอะไรแบบไม่คิดเนี่ยตรงเนี้ย โดนหมดนะเพราะฉะนั้นถึงต้องคิดทบทวน ไพ่สำนักมันจะเป็นไพ่ที่ขัดแย้งกันนะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าเรา มีปัญหาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยในชีวิตของคุณน่ะคุณต้องรู้จักที่จะขบคิดพินิจพิจารณาใช้หลักของเหตุและผล ข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะต้องเวทน้ำหนักต้องชั่งน้ำหนักแล้วต้องเลือกทำในสิ่งที่แบบ มันถูกต้องอ่ะตัวนี้มันเป็นตัวคุมด้วยอย่าลืมนะมันเป็นตัวคุมนะคุณทำอะไรคุณได้อย่างนั้นนะตัวเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยต่อให้คุณอยากจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเกิดว่าคุณทำไปในทางที่ไม่ถูกอ่ะอีนี่ก็ซวยนะ ก็โดนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของกรรมจะตามเราตามติดตัวเรามาเสมอถึงบอกไงว่าบางทีจะทำอะไรตัดสินใจอะไรต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะผลที่ตามมามันมีนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีถ้าเราทำถูกต้องอ่ะคุณไม่มีมันไม่มีประเด็น มันจะมีประเด็นก็ต่อเมื่อไอ้สิ่งที่เราทำมัน ไม่ใช่ไง <laughs> ให้เราระมัดระวังเอาไว้ด้วยกันนะคะในช่วงนี้นะคะ มาดูเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะเรื่องของความรักจะเห็นว่าลักษณะของไพ่นี่คือมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยยังยึกยื้อยึกยักถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วแปลว่าอดีตของคุณเนี่ยมันก็ยังคือเหมือนกับว่าอดีต เราพยายามที่จะทิ้งอดีตอะอดีตอะไรที่มันผ่านแล้วคือให้มันผ่านไปอย่าให้มันกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกแปลว่าถ้ามีแฟนถ้าเกิดว่าคุณไปด้วยกันไม่ได้ นะถ้ามีแฟนแล้วไปด้วยกันไม่ได้ตรงนี้คือมันจะกลายเป็นอดีตทันที จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นเนี่ย ใดๆก็ตามนะคะเรื่องของความรักเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกันอยู่เสมอสำหรับใครที่ยังมีแฟนแล้วมีโอกาสเลิกอ่ะคือถ้าเลิกก็คือเลิกก็คือเลิกคือมันเหมือนกับว่าเลิกกันไปแล้วไงเพราะว่ามันอยู่อดีตแปลว่าคือคนรักเก่าอะไรเก่าเนี่ยคือก็อย่าให้เขาเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเรานะคะคือตัดก็คือตัดให้ขาดก็จะลักษณะนั้นนะเหมือนกับว่าแล้วชีวิตเราอาจจะมันจะค่อยดีขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณโสดเนี่ยลักษณะคุณโสดเนี่ยคือจะเห็นว่า คุณจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของใครอีกหลายๆคนนั่นก็จะเป็นประเด็นเข้ามาอีกตรงที่ว่ามีคนเข้ามาเยอะมีคนเข้ามาชอบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มีคนที่หลากหลายแต่สิ่งที่สำคัญคือคนประเภทนี้คือมันเหมือนมาผ่านมาแล้วผ่านไปเพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังนะคะ คือเหมือนกับแบบ คนคุยอ่ะใช่ไหมคนนี้เขาชอบคนคุยไงคือมึงก็คุยไปเรื่อยๆเราก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆเขาก็คุยกับเราไปเรื่อยๆต่างคนต่างคุยเพราะนั่นคือมันยังไม่ได้มีทิศทางอะไรที่มันชัดเจนว่ายังมีโอกาสที่จะแบบชอบหรือไม่ชอบ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยคนคุยเยอะคนครอบเยอะคนสนใจเราค่อนข้างที่จะเยอะ นะมีเสน่ห์ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่ายังไม่ได้เจอที่รักแท้เลยขนาดนั้นยังไม่ใช่นะคะ คนที่เลิกกันไปแล้วก็เอาเป็นว่าคือให้มันเป็นอดีตไปซะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าใครที่ยังคบกันอยู่ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ในช่วงนี้ให้เราระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดการใช้ความคิดบางครั้งน่ะอาจจะมีความ เขาเรียกอะไรทัศนคติและมุมมองอ่ะบางทีมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที เวลาที่มีเรื่องอะไรที่ขัดแย้งกันหรือคุยกันไม่ค่อยเคลียร์หรือไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยคือใดๆก็ตามสิ่งที่สำคัญคือว่า เราเองเนี่ยควรที่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะระมัดระวังการใช้คำพูดที่จะทำร้ายจิตใจกัน ดีกว่านะคะบางทีสิ่งที่เห็นต่อหน้ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่ได้แปลว่ายุแยงว่าเราจะมีปัญหากันไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะให้ถนอมน้ำใจกันรักษาน้ำใจกันสักนิดนึงนะคะบางทีเนี่ยด้วยความที่เขาเรียกมันชาชินนึกออกไหม <laughs> พออยู่ด้วยกันคบกันมันมีความเบื่อนะ มันเดิมๆอ่ะเหมือนกับว่าชีวิตคุณเดิมๆมันแหละดูไม่มีอะไรตื่นเต้นอ่ะแต่บางที คำพูดบางคำมันก็ คือเราอาจจะตอนนั้นอาจจะรู้สึกตอนนี้มันอาจจะรู้สึกก็ได้เพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังการใช้คำพูดแล้วกันนะคะบางทีเนี่ยคือแบบ สิ่งที่เราพูดไปเราอาจจะไม่ได้คิดอะ ว่าไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกไม่ดี นึกออกไหมไม่ใช่คนอื่นแต่แฟนเรานี่แหละนะเขาจะรู้สึกไม่ดีประมาณนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันนานๆมันจะมีความชินไงมีความชินแล้วมันก็จะไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่รู้สึกเหมือนกับจีบกันในช่วงแรกๆนึกออกไหม พออยู่กันนานชินไปแล้วบางทีก็ไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่พูดหรือสิ่งที่ทำสักเท่าไหร่ นะคะมันก็เลยนั่นแหละมันก็จะมีประเด็นตรงนี้เข้ามามันจะมีความหงุดหงิดใจมีความไม่พอใจอะไรประมาณนั้นนะหรืออาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่แบบว่า แต่ก่อนทนได้ตอนนี้อาจจะทนไม่ได้ก็ได้นะ <laughs> นึกออกไหมมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะสมัยก่อนชอบกันแรกๆทำไมเขาหนุ่มกันอย่างนี้แล้วพอคบกันไปนานอีนี่มึงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะมันก็จะมีเปลี่ยนแปลงมันจะมีความเป็นแบบ เป็นตัวของตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่จะทำอะไรตามใจตัวเองเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะก็จะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของอีกคนสักเท่าไหร่ คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะสำหรับบางคู่เนาะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นก็ใดๆก็ตามอยากให้ความรักยืนยาวต้องใส่ใจแล้วก็แคร์ความรู้สึกกันอยู่อย่างเสมอๆคือเวลาคุณทำอะไรต้องสม่ำเสมอไงนะให้มันเสมอต้นเสมอปลายอย่าคิดว่ามัน ไม่มีอะไรมันไม่ใช่อ่ะทุกอย่างมันมีหมดแหละเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงผลณตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังแล้วกันนะคะคำพูดที่ทำลายจิตใจกันนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ